เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าอย่างไรเสียสัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่าอย่างไรเสียสัตว์ก็คือสัตว์ มันจะมีสัญชาตญาณของสัตว์อยู่ไม่ว่าใครจะบอกว่าอุ้ยมันเชื่องมาเติบมันเติบโตมากับมนุษย์นะคะมันไม่ทำร้ายมนุษย์หรอกแต่สัญชาตญาณของสัตว์มันก็ยังเป็นสัตว์อยู่วันยังค่ำนะคะเอ่อเราก็อาจจะเคยได้เห็นว่าบางทีมีเอ่อการนำเสนอว่าคนกับสิงโตคนกับสัตว์ดุร้ายกับหมีที่เติบโตมาด้วยกันมีความ สนิทสนมกันเชื่อใจกันแต่วันหนึ่งคนนั้นก็ถูกทำร้ายจาก สิงโตจากเสือจากหมีก็มีเหมือนกันเนี่ยนะคะจนเสียชีวิตไปก็มีเหมือนกัน อีกเอ่อสัตว์อีกประเภทหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเวลาที่เอ่อมันมีลูกอ่อนนะคะมันก็จะหวงแล้วก็ดุร้ายมากกว่าปกติแล้วก็จะหวงแล้วก็จะระมัดระวังเป็นพิเศษ เหตุการณ์นี้มีคลิปวิดีโอที่ระทึกมากๆเลยนะคะเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่แม่ช้างได้พุ่งเข้าใส่กลุ่มเรือนำเที่ยวที่แล่นเข้าไปใกล้ลูกของมันมากจนเกินไปทำให้แม่ช้างเนี่ยก็ ไม่พอใจนะคะแล้วก็วิ่งไล่เรือของนักท่องเที่ยวโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนะคะขณะเกิดเหตุเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันและก็ชาวอังกฤษค่ะกำลังล่องเรือพายผ่านเส้นทางน้ำของประเทศบอตสวานาแต่แล้วขบวนเรือของพวกเขาก็แล่นเข้าไปใกล้กับลูกช้างค่ะซึ่งมันได้สร้างความหวาดระแวงให้กับแม่ช้างป่าก่อนที่แม่ช้างป่าจะหันมาเผชิญหน้ากับกลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วก็ปรีเข้าหานักท่องเที่ยวทันทีนะคะมัคคุเทศก์ก็พยายามจะพายเรือเนี่ยถอยหลังออกไปแบบอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็ไม่ทันค่ะแม่ช้างพุ่งเข้าใส่พวกเขาอย่างรวดเร็วเลยนะแบบพริบตาเดียวเนี่ยก็เข้ามาหาแล้วคือน่าตกใจมากเพราะอย่าลืมว่านี่คือสัตว์ป่านะคะแม่ช้างที่กำลังโมโหค่ะใช้ลำตัวกระแทกเรือพายสองลำที่อยู่ใกล้ที่สุดทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนตกลงไปในน้ำจากนั้นก็ค่อยๆเดินจากไปแต่ระหว่างนั้นเองเนี่ยมันก็ไล่เหยียบนักท่องเที่ยวหญิงที่เปียก ตกเรือแล้วก็เปียกเนี่ยนะคะแล้วก็พยายามจะเดินลุยน้ำออกมาเนี่ยมันก็เข้าไปทำร้ายด้วยนะคะแล้วก็มีคลิปนึงเปิดเผยให้เห็นว่าแม่ช้างก็ใช้ลำตัวกดร่างของผู้หญิงสาวคนนั้นเอาไว้ใต้น้ำสักครู่เดียวด้วยนะคะแต่หลังจากที่ แม่ช้างดูเหมือนว่าจะจะพอใจแล้วที่ไล่นักท่องเที่ยวออกไปในคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นบริเวณที่ที่ปลอดภัยแล้วที่แม่ช้างคิดว่าปลอดภัยกับลูกของมันแล้วเนี่ยมันก็เดินกลับไปหาฝูงแล้วก็จากไปพร้อมๆกับลูกของพวกมันค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวหญิงที่โดนช้างไล่ก็มีอาการตกใจนะคะแต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ อดีตเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าชาวแอฟริกาใต้ที่ดูคลิปวิดีโอนี้ก็บอกว่าโชคดีมากๆโชคดีมากๆที่ช้างเนี่ยกดเธอไว้แค่ไม่กี่วินาทีหรือว่า โชคดีมากที่ไม่ได้ใช้งา แทงเธอเนี่ยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถึงตายแน่นอนนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีการเก็บภาพคลิปนี้เอาไว้แล้วก็แต่ว่าก็มีทั้งกล้องมีทั้งโทรศัพท์ก็ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะในทวีปแอฟริกาช้างที่โตเต็มวัยค่ะก็อาจจะมีน้ำหนักถึงเจ็ดตันแล้วก็สูงกว่าสิบสองฟุตนะคะโดยศัตรูที่ ที่คุกคามชีวิตมันมากที่สุดก็คือมนุษย์นี่แหละค่ะนะคะมีการล่าช้างเพื่อเอางาก็ทำลายประชากรช้างไปทั่วโลกนะคะทำให้หลายประเทศได้สั่งห้ามการล่าช้างหรือกำหนดข้อจำกัดในการนำเข้างาช้างอย่างเข้มงวดนะคะสำหรับประเทศบอตสวานายกเลิกการห้ามล่าช้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นแหล่งอาศัยของช้างจำนวนมากถึงหนึ่งในสามของประชากรช้างทั่วโลกค่ะโดยประธานาธิบดีของบอตสวานายืนยันว่าการผ่อนคลายข้อห้ามเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นหลังจากความพยายามในการอนุรักษ์ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้จำนวนประชากรของช้างเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากแล้วมันอาจจะล้นเกินไปค่ะจึงทำให้ผู้นำของประเทศบอตสวานาก็มีการยกเลิกคำสั่งการห้ามล่าช้างเพื่อที่จะทำให้เหมือนกับเป็นการจัดสมดุลเรื่องของประชากรด้วยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่เพราะเดี๋ยวนี้จะมีทริป ที่จะพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปสัมผัสชีวิตของสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิด แต่ว่าอย่างที่บอกว่ายังไรเสียสัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่านะคะ ถึงแม้แม้แต่สัตว์ที่ถูกเลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์เองเนี่ยมันก็ยังคงมีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าอยู่ต้องไม่ประมาทนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็แล้วแต่ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เคร่งครัดนะคะ